สวัสดีครับลุงหมูครับวันนี้จะมาทำ ยากิโซบะหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ วันนี้จะมาทำราเมงแบบแห้งครับเขาเรียกว่า อาบูละโซบะครับผมแต่ผมจะใช้เส้นของยากิโซบะนะครับจะได้ ง่ายและเร็วครับ นี่ครับ เขานึ่งมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องลวกก็ได้นะครับส่วน ซอสยากิโซบะมันก็จะเหลือใช่ไหมสมมุติว่าผมใช้ห่อนี้เป็นราเมงปุ๊บอันนี้จะเหลืออันนี้เก็บไว้นะครับ จิ้มกับไข่ต้มครับโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับก็คือตัดตรง นี่ครับตัดปากนิดหน่อยนะครับแล้วก็อันนี้ไม่ได้เปิดนี่ ตัดทิ้งอย่างนี้ไปเลยก็ได้ นี่ครับมีลมมันตรงนี้มันมีลมเข้าไมโครเวฟ1นาทีครับระหว่างนี้เราจะทำซอสนะครับนี่ครับจากยามาโมริน้ำซุปเข้มข้นนะครับ 1.5 ช้อนชาครับ 0.5 นี่แม่งยากโอ้ เส้นได้แล้วนะครับไปถึงไหนแล้วนะ 1.5 ช้อนชา 1.5 มันยากนะเว้ยใกล้หมดแล้วด้วย1 จุด ครึ่งหนึ่งของ ไอ้เยอะไปครับเยอะไปไม่เป็นไร <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ ต่อไปเป็นซอสหอยนางรม2ช้อน ชาครับ อุ้ยโด ทำไมวันนี้กะเกินหมดเลยวะรสชาติเข้มข้นแน่เลยนะครับไม่เป็นไรครับเพราะว่าวันนี้ผมจะมีท็อปปิ้งนะครับท็อปปิ้งน้องๆหามาเองนะหรือ ถ้าอยากรู้วิธีการทำท็อปปิ้งอย่างผมนะก็คอมเมนต์มาแล้วกันว่าพี่สอนหน่อยทำยังไงวะ อะไรประมาณนั้นนะครับ <laughs> ต่อด้วยน้ำมันงา1ช้อนโต๊ะครับ เยอะเหมือนกันนะ1ช้อนโต๊ะนี้เยอะเหมือนกันนะ มันไม่ออกซะด้วยน้ำมันเยอะครับ ถ้าไม่มีเส้น ยากิโซบะนะครับของแบบนี้ ก็มีที่ซุปเปอร์นะเส้นยากิโซบะแบบของไทยอ่ะอันนั้นก็อร่อยอันนั้นเส้นอร่อยกว่าผมว่าเส้นมันอร่อยกว่านะ คนครับคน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 โอเคเหลือกระเทียมครับ กระเทียมกระเทียมกระเทียมอันนี้แล้วกันเนาะเอ้ย อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าง่ายดีเทียมกระเทียมกระเทียมน้องเคยเห็นกระเทียมหรือเปล่า ปอกกระเทียมเสร็จแล้วนะครับ วันนั้นผมซื้อมาจากไดโซแม่งไม่ได้เรื่องนะไอตัวเนี้ย กระเทียมครับ1กีบ ระวังนิ้วนะครับ <laughs> ที่เหลือเล็กๆใส่ไปเลยครับ <laughs> สุดท้ายครับอายิโนโมโตะวัตถุดิบจากธรรมชาติแต่รสชาติไม่ธรรมชาตินิดหน่อยครับ พอ ประมาณก็พอครับเสร็จแล้วครับน้ำข้นมากนะครับ กำลังร้อนเลยนะครับร้อนมากครับอุ้ย ก็มา เรียบร้อยนะครับ หอม หอมมากครับหอมมากครั้งแรกนะครับที่ผมใช้เส้นยากิโซบะยี่ห้อนี้ปกติผมจะใช้ของไทย โอเคครับเดี๋ยวเรามาเตรียมท็อปปิ้งนะครับเราใส่หอมไปแล้วนะครับ ไก่ครับ ไข่ครับหั่นครึ่งครับ ดียะ เสร็จแล้วครับอาบูละโซบะ ทำง่ายๆจากที่บ้านนะครับผม น่ากินมาก วันนี้ไม่มีช็อตที่ผมจะกินนะครับก็ลองทำดูครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe ไม่ต้องแชร์ก็ได้กด Subscribe นะครับแล้วก็ถ้าอยากรู้วิธีการทำไข่หรือไก่ที่ผมท็อปปิ้งนะครับก็คอมเมนต์มาละกันนะครับผมเราไว้เจอกันโอกาสหน้าครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายไซโยนาระ